สำหรับ EP ที่2นี่กลับมาพบกันคือเก่าแล้วครับ พบกับพระธาตุหลวง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปติดตามน้องกันครับว่า พระธาตุหลวงพระงามสวยงามสำเร็จเดี๋ยวไปเบิ้งเดิมเดียวนะครับเด้อ
ตรงนี้ก่อนแล้วกันถ่ายตรงนี้ก่อน โอเคค่ะเปิดกล้องนะจ้า
นี่เป็นว่าเฮกตา
แม่ถอดแมสจ้าจ้า
ถ่ายรูปเมืองลาวเพิ่นว่าคือเฮาเด้
ใส่ด้านแม่ โอเคเปิดกล้องแล้วแม่
เฮกตาสามัคคีเด้อเพิ่นบอกมีคือเฮาดอก
อีแม่หันบังหน้าอีแม่
ค่าเข้าชมข้างในเนี่ย50 บาทต่อคนเด้อไม่ได้เข้าฟรีได้มาประเทศเขาไม่เหมือนเราไปเที่ยวบ้านเราได้ ถ้าไปทับผาเด่นหลวงปู่ฟั่นหลวงปู่มั่นเราจะ ไม่ได้มีค่าเก็บเขาจะเรียกเก็บกับเราเด้อถ้ามาข้ามมา นครหลวงเวียงจันทน์นะ มาเที่ยวอยู่แต่เราต้องเสียตังค่าเข้าชมข้างใน กับวัดพระธาตุหลวง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สักการะ ของพระธาตุหลวง พร้อมด้วยคณะ
ที่มาจากประเทศไทย
ที่มาจากประเทศไทย
คุณงามความดี
คุณงามความดี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำบำเพ็ญ
ได้กระทำบำเพ็ญ
กุศล
กุศล
ในวันนี้
ในวันนี้
ปีนี้
ปีนี้
ให้มีแต่ความสุข
ให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
รุ่งเรือง
รุ่งเรือง
ทุกประการด้วยเถิด
ทุกประการด้วยเถิด
นี่แหละคือด้านในของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ นี่แหละคือรอบบริเวณกว้างของ พระธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์ ได้มาเที่ยวลาว หามฝั่งโขงมาได้พี่น้องเอ้ยมาทำคลิปอยู่ สองฝั่งโขงพี่แล้วมื้อนี้ หามมาแต่หนองคายหมดละสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง ขามมาแล้วก็ได้มาเที่ยวพระธาตุหลวงนครหลวงเวียงจันทน์เฮา นี่คือพระธาตุหลวงอันนี้ สิ้นไหมลาว ร้าน ผ้าไหมลาวผ้าขินลาวได้นี่ มียาสูบขายพร้อม
อันนี้กับ อันนี้ของหลวงพระบาง สอดใหม่
เสือเราตัวละ 200 200 บาท
จะจับเนื้อ ข้าม
แน่เงินไทย
ข้าม แก้วกับข้าม
มันมีหลายลาย มันงามประมาณใส่34จับมือคือใด เอาโลดคนงามนี่ขายถูกๆให้
ยังเพิ่มบ่จ้าดูก่อนได้จ้า
นุ้ย
34เป็นผ้าทอมือเจ้า
มาฮอดแล้วประตูชัย นครหลวงเวียงจันทน์ พาเพื่อนๆมาแวะชมถ่ายรูปทักภาพงามๆ มาเฮกตายอีกแล้ว ที่ประตูชัย
กันเด้อจ้าไปถ่ายรูปกับหมู่ก่อน อายายอมเปล่าค่ะให้บัตรสามคนร่วมเฟรมกันแน่ค่ะ ถ่ายรูปก่อน
หลังจากแหกตาสามัคคีแล้ว เราก็จะมาถึงประตูชัยและจะมาถ่ายรูปตรงกันเด้อนี่ ถ่ายรูปสักภาพ เป็นที่ระทึก ก่อนกลับบ้านเลย ยังมีนี่มือเดี๋ยววันนี้นอนอยู่นี่คืนหนึ่งเด้อ ที่จะพาเพื่อนๆไปดูพรุ่งนี้เราจะไปทอดถวายผ้าป่าได้ ข้างบนก็ได้ได้นี่เนาะ เขาขึ้นข้างบนพร้อมได้ล่ะ ข้างบนก็ได้ได้ขึ้นไหม แต่ไม่รู้ว่ามันได้เสียตังค์ไหมในขึ้นข้างบน
50 บาท
ขึ้นไปอีกเลยกะ
50 บาท
โอ้มีเงินแล้วสิ สาวลาวกันนี่นะคือสาวลาวเด้อสาวลาวก็แต่งชุดคือไทยเฮาละ เพื่อได้มาจะเห็นสาวลาวคุณภาพสาวลาวกันนี่แหละ สาวลาวงามๆ กันที่ชอบกัน
วิดีโอเราด้วย
คือสถาปัตย์ข้างในเด้ข้างในของประตู ชัยของนครหลวงเวียงจันทน์ ขึ้นข้างบนได้ปะนี่ พาเพื่อนๆมาดู ประตูชัยนครหลวงเวียงจันทน์เลย มีจะขันเดี๋ยวนับไปเรื่อยๆนี่คือชั้นที่2แล้ว เดี๋ยวพามาเพื่อนมาดูว่าข้างล่าง นี่ก็คือคณะที่มาจากสกลนคร ประเทศไทยพุ่นแหละมาเอาเดี๋ยวพาเพื่อน ไปดูข้างบน นี่คือ จะผ่านมาเท่าใดไฟสงครามแต่ประตูชัยก็ยัง คงตั้ง เด่นเป็นสง่า และสะท้อนถึง มูลมอง ของประวัติศาสตร์ ไปขึ้นข้างบน อ่านใดมีใดเนี่ยฮะละ ให้พาเพื่อนขึ้นไปดูข้างบน เราจะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งได้นี่ หอบละ ฮู้ นี่คือห้องโถง ขึ้นมาแล้วก็ สถาน ท่องเที่ยวภายในโซปลาว ฮะ ขึ้นนี่ก็ได้ ชัก เอาขึ้นไปเลยได้ โอ้ขึ้นมาครึ่งแล้วนี่ละ นี่แหละคือประตูไส้ทางเทิงโอ้ย ฝั่งนี้ก็ ขึ้นมาก็เลยเห็น ฝั่งนี้เห็น ขันมามีขึ้นประตูชัยนี่แสดงว่า เรามาไม่ถึง แต่เรามาถึงแน่นอน ที่นี่คือเมืองลาวนครหลวงเวียงจันทน์เรามาถึงแล้ว ขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้
ขึ้นได้ครับขึ้นได้
ค่าขึ้นมาข้างบนก็ 60,000 กีบ ถ้าเป็นเงินไทยก็คนละ50 บาท เฮ้ยสุดยอดขึ้นมาข้างบนเด้อนี่ เอาเพื่อนๆมาดู ข้างบนที่ขึ้นมาได้นี่ สุดยอดบรรยากาศอยู่บ่ เอาขึ้นมาชั้นบนแล้วเบื้องเด้อนี่เรียนลงไปแทบไม่ได้พูด ข้างล่างพูด นี่น้อยอยู่ขึ้นมาแล้วก็ ฝั่งนี้ก็ มันมีไฟอำนาจคือไฟแดงประเทศลาวของเฮา ประเทศลาวของไฟอำนาจเฮาบัดไฟแดงเรียกไฟแดงมันได้เป็นวงเวียนพอดีเด้อตรงนี้ตรงที่ ประตูชัยนครหลวงเวียงจันทน์ ฝั่งนั้นก็สภาพ ตรงข้ามฝั่งนี้นี่เป็นสำนักงาน นายกรัฐมนตรีเด้ คือชั้นสูงสุดของ
谁给你的罗成业？
นี่ว่าประตูชัยขึ้นมาโป้จนเฮอเตปานอำนำขึ้นมาแล้ว
好了，行了，你那里太模糊了，太卡了，是不是摄像头坏了呀？
เราจะ กำลังจะลงข้างล่างแล้วนี่ขึ้นมาก็เหนื่อยเต็มทีลงก็เหนื่อยคือเก่า
우리나라 사람 이런 사람 없거든요. 지하철 이용해갖고 이래서 울퉁불퉁한
ไปพาเพื่อนๆลงข้างล่างก่อน ลงกับหืนกับเมื่อยคือเก่าโอ้สุดยอดสุดยอด นี่แหละเราคือผู้ที่พิชิตประตูชัยเมืองลาวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เรามาถึงแล้ว และเรากำลังจะลง ขึ้นกับลงเหนื่อยเท่ากัน เหงื่อแตกเลย โอ้ยโพดสิพี่น้องเอ้ยเอา ไป ยังเหลือใดที่ไปเที่ยวอยู่วันนี้กัน พักผ่อนอยู่พี่ละ เหนื่อยมาก นี่น้ำพุเมืองลาวของห้องน้ำเปล่าวะน้ำเตก น้ำเตกของลาวเมืองลาวเออน้ำเตกเด้แต่เฮาห้องน้ำพุ นั่นแหละพุทธะน้ำเตกเมืองลาวแหละนี่ ถ้ามากลางคืนเที่ยวกลางคืนแล้วงามกว่านี้แต่นี่มันเวลามันน้อยจำกัด จะได้ย้ายที่อีกแล้ว